เป็นยังไงบ้างเพคะ
หมดแรงแล้วเพคะ
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนนะ
นั่งไม่ค่อยอยู่
สภาพเหมือนไม่น่าจะเป็นครั้งแรก เป็นยังไงบ้างเพคะนอนหลับสบายหรือเปล่า
ท่านชอบสะกิดตลอดเลย
สะกิดสิก็ละเมอทั้งคืนเลยอ่ะ ดีใจที่องค์หญิงเลือกหม่อมฉันเพคะจะดูแลองค์หญิงให้ดีที่สุดอย่างที่บอกว่าอยากได้อะไรหม่อมฉันจะหาให้หมดเลยเพคะคิดถึงที่บ้านหรือเปล่า
ไม่เลยเจ้าค่ะ
เหนื่อยใจกับนางเอกคนนี้
ในขณะที่เจ้าหอยกาบทองกำลังมีความสุขอยู่กับเจ้าหญิงชาลอต
ปลาแซลมอนข้าพเจ้าเสกมาให้แล้วเมื่อวาน
เป็นจังหวะเดียวที่พระราชาพาราชบุตรเขยทุกๆพระองค์
ปลาแซลมอนที่บอกว่าอยากกิน
ออกล้อม
เสกมาให้แล้วเรียบร้อย
นี่แหละพี่เจ้าน้อย ของพลับพลี
กาบทอง เปิดประตูบัดเวลานี้ข้าพเจ้าราชาเทพทองเสด็จมาถึงหน้าบ้านของเจ้าแล้ว
หม่อมฉันว่าหม่อมฉันไม่ได้เสกแก๊งเทเลลบี้มานะ
ดูสิเนี่ย
เสกปลาแซลมอนเมื่อวาน
ว่าฉันเป็นเทเลทับบี้ซะแล้วท่านเดชเปิดประตูบ้าน
เป็น Power Ranger
เปิดประตู
พังประตูไปเลย
โอ้ยไอ้นี่ห้าว
มา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
มาดิอันนี้ก็เห่าแล้วเกินนั่งก่อนสิคอเนี่ย
เอาลูกสาวข้ามา
เดชะ
หญิงเล็กมานี่ก่อน
เอ้าทำไมล่ะเพคะ
ข้าบอกให้มานี่ก่อน
ไม่ได้
มานี่
ไอ้นะไอ้ทำทีสิค่ะได้ค่ะ
ไอ้ผู้นั้น จับหอยองหญิง หอย มึงจับองหญิง
อ๋อ
จับหอย
แม่
ไอ้ช่วยจับหอยไหม
เฮ้ย ท่านมานี่
โตโต้พูดซะแม่
โอ้สองคนนี้ยืนบังมิดเลย
รอนี่อยู่นี่
เจ้ารู้หรือไม่
บุญแท้ๆได้จับชาลอต
ว่าทำไมข้ามาที่บ้านเจ้า
บุญ
ไม่รู้เพคะ ไม่รู้จริงๆไหม
เฮ้ยนี่ลูกสาวกูนะ
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้มีอะไรสักหน่อย
ที่มึงมาลวนลามลูกสาวกูได้ยังไง
ป่าโอ้บอกให้จับอ่ะ
ให้จับแบบคอยป้องกันระวังภัย
ไม่จะบอกนี่พวกมึงจับองหญิงไว้ จับหญิงไว้ดีเดี๋ยวกูจับหอยเอง
ระวังระวังอย่าให้โดน ระวังอย่าให้โดนหอยเพคะ
เพชรมันแทน
ได้
ที่ข้ามาในวันนี้เพราะว่าแผ่นดินของข้าเกิดเรื่องตียุคขึ้น พืชพันธุ์ธัญญาหารรวมถึงปลาน้อยใหญ่ ประชาชนจับไม่ได้ ขาดแคลนแต่นึกแปลกใจทำไมมันถึงอุดมสมบูรณ์อยู่เฉพาะที่บ้านของเจ้า จงบอกข้ามา เจ้าใช้เวทมนต์คุณไสยหรือกิติยามนต์กาลีอะไรหรือเปล่า สาปแช่งให้พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือปลาเล็กน้อยใหญ่ ไม่มีในเขตพระนครเลย
ข้าพเจ้าไม่ได้เสกเต
ไม่ได้เกี่ยวเลยเพคะท่านพ่อ
ให้อธิบาย
อยู่นู้น
แหม
เอาองค์หญิงไปเก็บหลังฉากก่อนได้ไหม
นี่แหมได้กำไรมึงนะเอกใจแอนได้กำไรนะ
ข้าพเจ้าไม่ได้เสกแต่อย่างใดพะยะค่ะ
ผู้ร้ายมักจะปากแข็ง ท่านธนเดช
พระเจ้าค่ะ
จัดการเค้นความจริงให้ทีให้เขาคลายมนต์กิติยามนต์ทั้งหลายให้ได้ให้บ้านเมืองเรากลับมาสงบสุขดังเดิม
ข้าพเจ้าไม่ได้ทำอย่างแต่อย่างใดเลยนะพะยะค่ะ
เจ้าโกหกบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าทำอะไร
ไม่
ไปทำอย่างว่าเปล่ามารวด
บอกมาว่าทำยังไงถึงมีคนติดกันตรึมขนาดนี้
เออ
เราจะได้ไปใช้ที่คณะลิเกของเขาบ้าง
ใช่
ข้าพเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยพะยะค่ะเพียงแต่ ข้าพเจ้าแค่มีเวทมนต์ที่จะเสกอาหารข้าวปลาน้ำได้เท่านั้นเพียงเป็นแบบพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านเสกได้งั้นจริงเหรอ
ใช่
ช่วยเสกหมื่นดิจิตอลเข้าไวๆทีดิ
โหเล่นคนเดียวนะ
องค์ท่าน เจ้าหอยบอกเขามีเวทมนต์ในการเรียกอาหาร
เห็นไหมเห็นไหม
อุดมสมบูรณ์
เจ้าคลายมนต์ซะเดี๋ยวนี้ เราบอกให้เจ้าคลายมนต์
ข้าพเจ้าทำไม่ได้พะยะค่ะ
เขาไม่มีเวทมนต์ค่ะท่านพ่อ
สาวฉันตาลอยๆอย่างนั้น
พระองค์ท่าน
ง่วงแล้ว
พระองค์ท่านองค์หญิงบอกว่าเวทมนต์
อยากบุรีของเขา
ของเขา
ของเขา
แปลที
ไม่ต้องไม่ต้อง
ให้หนันลูกพ่อ ข้ามาเลยลูก
ของเขา
ทีมงานอยู่ไหมเนี่ยเอากระท่อมกินสักแก้วไหม
ไม่ได้อากาศหนาวเดี๋ยวมันง่วง
ถ้าเจ้าไม่คลายมนต์เห็นทีว่าเราจะไม่มีทางเลือก ธนเดช
พระเจ้า
ประหารชีวิต
อย่าซะนะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันจะพาชีวิตเจ้าหอยกลับกับชีวิตตายซะเถอะ
ก็เอาร่างไปรับดาบแทนคนรักของเขา
จริงแล้วลูกพ่อ
องค์หญิง ทำไมใจร้ายอย่างนี้พี่ค่ะ
โอ้มาเขี่ยลูกจะไปหนอนเชียว
ท่านหวย ชาตินี้เราคงไม่ได้รักกัน แต่ชาติหน้าข้าหวังว่าเราจะได้รักกัน
ลูกฉันเหมือนละเมอ ละเมอเหรอลูก
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
นี่ลูกพระองค์ท่านก็มีเวทมนต์เหมือนกันเลยพระเจ้าค่ะ
ทำไมใจร้ายอย่างนี้ล่ะพี่ค่ะมันจะเกินไปแล้วนะ
ยังหาว่าข้าใจร้ายอีกหรือ ต้นสายปลายเหตุก็คือเจ้า
ใช่พระเจ้าค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเจ้าคือต้นเหตุทำให้ข้าต้องเสียลูกสาวให้บ้านเมืองของข้าต้องเดือดร้อน
เดี๋ยวพระองค์ขนาดตายยังรักแน่นเลยเนี่ย ตกลงยังไงเนี่ย
ลูกเขี่ยลูกฉันยังกระหนอนอีกแล้วโอ้ทาหลอดลูกพ่อ
ทำยังไงดีพระเจ้าค่ะพระองค์
องค์ชายทั้งหมด เราจะมอบความยุติธรรม
ถ้ามันจะโค่นกันนอนกันดีๆก็ได้นะ
ใครก็ได้เอาศพลูกเก็บไปได้ไหม
เอาไว้นี่แหละพระองค์ท่าน
เผาพรุ่งนี้เลยได้ไหม
เป็นห่วงเท้าด้วย
เพื่อความยุติธรรมของแผ่นดิน
ทำไงดีพระองค์
และก็ลูกสาวข้าพวกเจ้าทั้งหลายรุมเอาชีวิตของไอ้ตุ่มคนนี้ให้ได้
ฆ่ามัน หยุดมาเดี๋ยวนี้
เสียงใครอะ
เสียงใครอะเดี๋ยวก่อนหยุดมา พวกเราแยกออก ออกก่อน พวกเราแยกออกแยกออกแยกออก
เสียงใครอ่ะ
ถอยไปถอยไป
มาแล้ว มาแล้ว
Stop! Stop!
ช่วยด้วย
Stop!
ช่วยด้วย
Sit down!
ใครเนี่ย
Sit down!
ไม่เอาแบบเมื่อวานนะเมื่อวานก็บอก sit down พูดไปพูดมามึงบอก sit up ฉันได้ยินนะ โถพระอินทร์ฉัน
ช่วยด้วย พระอินทร์ช่วยหม่อมฉันด้วยพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ใครเนี่ย
ข้าบอกเจ้าแล้ว
มียอดแหลมๆ
ว่าข้าจะดูแลเจ้า ข้าจะไม่ให้เจ้า ถูกใครทำภัยอันตรายได้ เพราะว่าด้อมเจ้าฝากข้ามาดูแลเจ้าเอง
พระอินทร์รู้จักคำว่าด้อมด้วยวะ
พระอินทร์ทันสมัยเมื่อกี้ยังบอก stop stop
เมื่อกี้เขายังมี QR code
เรียนนอกมา
ท่านเป็นใคร
เรา คือผู้มาจากเบื้องบน
มาจากชั้นดาดฟ้าหรือ
ไม่ใช่เบื้องบนเบื้องบน
เราไม่ตลกกับท่านดอก ฉากนี้เรามาเวจริงจัง
นี่
อย่าคำพระอินทร์นะ
เป็นจริงนะ
เราคือพระอินทร์
เอาตัวนี้ไปนอนข้างบนก่อนได้ไหม
ผู้ปกปักรักษา
เอาลูกสาวข้ามานอนบนตักให้เหมาะสมเถอะ
เหน็บจะกินยังไงก็
โอ้โหลูกฉันนอนเป็นอะไรเลย
ไปตายให้เหมาะสมก่อนนะพี่คะ
อันนี้นอนนี่นอนนี่
ขาชี้เป็นประตูแม่กองเลย
ช่วยปิดกระโปรงด้วย
โทษทีพระอินทร์
เอียงข้างดีไหมคะ
หม่อมฉันว่าเอียงข้างมาหน่อยดีกว่า ผมฉันเกรงว่าด้านล่าง
หอยมันจะเปิด
หมายถึงว่าหอยหัวกระโปรงจะเปิด
โอ้จะตายที่หนึ่งยากเหลือเกิน
อ๋อใช่ใช่ไปค่ะ
ดูนี่ไหนจะปวดหัวกับภาษาไหนจะปวดกับท่านอนอีก
พระราชา เราคือพระอินทร์ผู้ที่ปกป้องพ่อหนุ่มหอยกาบผู้นี้
นั่นคือพระอินทร์
เขาไม่ใช่บุคคลที่อัปลักษณ์ เขาเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด แต่เป็นเพราะกรรมเก่า ที่ทำให้เขาต้องเกิดมาชดใช้กรรม และมีปานที่ติดตัวเป็นรูปหอยกาบ ทำให้ทุกคนเขาติฉินนินทา และบูลลี่
เดี๋ยว
พระอินทร์มึงอินเตอร์น่าดูเลยเว้ย
ไปรู้จักว่าพี่เดี๋ยวมันไหนวะ
ไทยคำฝรั่งคำ Very good I am sorry
แล้วการที่ท่านพระราชา ท่านโกรธแค้นที่บ้านเมืองท่านขาดแคลนอาหาร ท่านคิดว่าเป็นเพราะมนต์ของพ่อหอยกาบ หาใช่ไหม
อ้าว
เป็นเพราะท่านเอง ที่บริหารบ้านเมืองไม่ดี และผู้บริหารอย่างท่าน พ้องคณะเสนาบดี ไม่รู้จักบริหารให้ดี ไม่รู้จัก หาข้อมูลและข่าวสาร ว่าภัยธรรมชาติจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นเมื่อยามเกิดเหตุเพศภัยหรือมีปัญหา กับโทษคนอื่น การเป็นผู้นำบริหารประเทศ